ดีเจดาด้าตอบแซบดราม่าชุดดำลั่นประเพณีไทยไม่ใช่ศูนย์กลางโลก จู่ๆก็กลายเป็นประเด็นดราม่าซะงั้นหลังมีภาพดีเจต้นหอมศกุนตลาไปร่วมงานแต่งของเพื่อนสนิทดีเจดาด้าวรินดา ซึ่งถูกชาวเน็ตบางคนวิจารณ์เรื่องชุดของดีเจต้นหอมที่เป็นชุดดำมาร่วมงานมงคล และมองว่าไม่เหมาะสม ซึ่งเวลาต่อมาดีเจต้นหอมก็ได้ชี้แจงว่าการจะใส่ชุดอะไรเป็นของตนที่เป็นคนใส่และชุดนั้นทางบ่าวสาวก็เป็นคนจัดหาให้ทุกอย่าง ซึ่งงานนี้นั้นเป็นงานสากลที่ไม่ได้ถือเรื่องชุด ตนไปทำหน้าที่พิธีกรต้องมีการถามอย่างละเอียดอยู่แล้วว่าบ่าวสาวต้องการให้ทุกอย่างออกมาเป็นอย่างไร คนที่บอกว่าตนไม่รู้กาลเทศะนั้นต้นหอมย้อนถามกลับว่าคงไม่สามารถใช้คำนี้กับตนได้เพราะว่าตนและดีเจดาด้าเป็นเจ้าของงานก็รู้เรื่องดีที่สุด ขณะที่ล่าสุดนั้นดีเจดาด้าหลังเห็นเพื่อนถูกตำหนิก็ออกมาปกป้อง พร้อมชี้แจงว่าดราม่าต้นหอมใส่ชุดดำไปงานแต่งหยุดดราม่าได้เลยนะคะ ดากับเจสันนั้นแต่งงานกันแบบพิธีตามตะวันตก เป็นงานแต่งที่เรียกว่า Walk Ceremony เป็นพิธีที่ไม่เกี่ยวข้องกับหลักศาสนาใดๆ และชุดของคนที่นำพิธีกรส่วนใหญ่จะใส่สีดำค่ะ เจสันลาด้านั้นเป็นคนกำหนดสีชุดให้ต้นหอมเองค่ะ แล้วการใส่สีดำไปงานแต่งเป็นสีสุภาพตามหลักสากลค่ะ ปลอประเพณีไทยไม่ใช่เป็นศูนย์กลางของโลกนะคะ ฝากไว้ให้คิดถึงคนวิจารณ์คนอื่นเขาค่ะ